Was ist das Beste für mein Pony? Ach, er möchte einfach nicht so richtig.
ก็สวัสดีครับ
Also er ist also ganz, ganz nett.
วันนี้ผมจะ
Und ähm,
เอาจักรยานขึ้นรถไฟ เข้าไปในเมืองนะ
siehst es ja dann. Ich habe mein Bestes gegeben.
นี่เป็น ทางรถไฟ
Ich war drei Wochen nicht auf dem Pferd.
นี่ครับ
Und aber ich hatte einen richtig, ich hatte, genau, ich habe ähm,
นี่ จักรยานของผมผมจะเอาขึ้นรถไฟฮะ
ja, ähm, es ist ein ganz tolles Pferd.
ครั้งแรกครับที่
Wir waren, wir haben, wir sind geritten in der Halle.
เอาจักรยานขึ้นรถไฟเนี่ย
Sie ist als erstes geritten. Ich habe ihn gefilmt,
เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างหนีป่าเข้าเมืองครับ
Seitengänge gemacht, mal aus Spaß. Also, wir haben einfach mal ein bisschen rumprobiert, was so
อ่า ไปกันครับ แล้วเราก็มาถึงในเมืองจนได้ครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือในตัวเมืองแล้ว ใช้เวลาประมาณนั่งรถไฟแปดนาที แล้วก็ปั่นจักรยานอีกประมาณสิบห้านาทีครับนี่มาถึงแล้วอยู่บริเวณรอบๆอ่ะ นี่คือแลนด์มาร์คของเมืองNurnbergฮะเดี๋ยวเราจะปั่นรถเล่นกันต่อครับ นี่จักรยานคู่ใจผม ไปกันเลย ปั่นมาเรื่อยๆผมมาเจอ น้ำเหมือนเป็นน้ำบาดาลอะน้ำโยกอะไรสักอย่างเนี่ยแต่เราต้องโยกคันเหล็กนี่มาน้ำมันถึงจะไหลลงมา มันมีน้ำอยู่ข้างในนะพุ่งออกมาผมก็โยกลงมา น้ำก็จะไหลออกมาเนี่ยนะว้ามันก็ เออไอเดียเขาก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราโยกน้ำมาได้อย่างเงี้ยถ้ามันก็โอเคนะเห็นไหมเนี่ยอ่า ไอเดียเขาแน่นอนมากเลย ไปต่อครับ หาชมเมืองต่อครับช่วงนี้พอโควิดซาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะเลยครับในเมือง อันนี้คือตัวเมืองในแบกNurnbergที่ผมอยู่นี่นะดูสถาปัตย์โอ้ ก็หลังจากที่ปั่น จนเหนื่อยละรอบเมืองจนเหนื่อยละก็มานั่ง ดื่มกาแฟแล้วก็ดื่ม หาอะไรเย็นๆกินอ่ะ เป็นร้าน กาแฟแล้วก็ร้านไอติมร้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำมาส่งฮะ ชักเริ่มเมื่อยละเติมพลังก่อนนะ สักครู่เดียวครับ เดี๋ยวเราจะปั่น กลับบ้านกันครับเป็นทางจักรยานโดยเฉพาะเลย สีแดงนะฮะสำหรับจักรยาน อย่างเดียว เราปั่นตามสบายเลยครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเขามี แบ่งแยกกันชัดเจนครับ จะพาไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ท่ารถไฟแล้วฮะ เรามาก่อนรถไฟประมาณสิบนาที จริงๆแล้วรถไฟก็จะมีตารางออกครับพยายามเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องดูเช็ค ตารางรถไฟให้ดีอะ จะได้ไม่เสียเวลารอนาน นี่ ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ นี่ครับ